เราก็มาต่อกันเกมเดิมนะครับ ด่านใหม่นะครับ ด่านเมื่อกี้ก็จะยากนิดนึงนะครับผม ไม่รู้จะผ่านยังไงนะครับ ให้ครบ3ดาวนะครับ ก็ไปลองไปดูช่องอื่นดูนะครับ ผมก็จนปัญญาแล้ว ผมก็ทำไปเรื่อยๆจนปัญญานะครับ ไม่รู้ว่าจะทำไงนะครับ หมดหนทางนะครับ แต่ด่านฟ้าที่ผมไม่ผ่านนะครับ ที่ผมทำหลายๆรอบนะครับ ผมมีวิธีผ่านอยู่นะครับ โดยการที่เรา โยนระเบิดไปแล้วเราก็ลงพร้อมกับระเบิดนะครับ ให้ลงพร้อมให้ทันเวลานะครับ ไอ้ตรงที่ว่าเราต้องโยน เข้าไปข้างในนะครับ โยนเข้าไปข้างในให้ลูกศรตรงลูกศรนะครับ ข้างหลังลูกศรนะครับ ให้เราโยนตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ ไปนี่เลยนะครับ แล้วก็กระโดดอันที่ตรงเรา ตรงที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เพื่อที่จะ ให้ทันระเบิดนะครับ พอทันปุ๊บแล้วเราก็ ให้มันหินโดน2อันนะครับ ให้ระเบิดพร้อมกัน2อันนะครับหินนะ มันจะเป็น2อันติดกันนะครับ ให้เราโดน2อันพร้อมกันนะครับ มันจะเปิดนะครับ นี่ทำไง อันนี้ไปไหนอะ ก็ทางนี้มันไม่มีทางอื่นแล้วนี่ มันจะไปยังไงอะ ก็ไปไม่ได้นะ อันนี้เหรอ มาทางนี้นะครับ ไม่ทันได้ดูนะครับ คิดว่ามันไปไม่ได้นะครับ ทำลายแท่นก่อนนะครับ
これぐらいお手の物よ。
ทำลายเสาก่อนนะครับ มันที่ไปไม่ได้นะครับ ตันนะครับ เอ้ย ขยับนะปวดหลังนะ มาต่อนะถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นด่านอย่างนี้ผมต่อนะ พอเป็นด่านพังผ่านนะต้องต่อไปด่านต่อไปนะ อะไรที่ทำ3ดาวได้ผมก็จะทำให้นะ อะไรที่3ดาวไม่ได้ก็ไปดูให้ไปดูช่องอื่นนะครับ ที่ไม่ได้ไล่นะครับแต่ผม บางทีผมก็ไม่รู้วิธีผ่านนะ ผมก็ไม่รู้วิธีทำให้ครบ3ดาวนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับลูกโอ๊กนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าทำไงถึงจะให้ครบ3ดาวนะ ทำไงถึงจะให้ลูกโอ๊กระเบิดนะครับ เพราะว่าโยนระเบิดใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองแล้วนะครับ นี่ต้องหาทางเข้า เห็นไหม ได้นะครับเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะครับ กดตีนลงหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวนี้จะเพิ่ง จะมาลองผ่านดูนะครับ ว่าจะค่อยทำอะไรนะครับ ดันที่5นะครับที่เจอคนนี้ผมวิ่งไม่ผ่านนะครับ ให้ ไอ้นะให้การทำการ ให้ทำการ ใช้ธนูนะครับ ใช้การธนูใช้ธนูนี่นะครับ ทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ชนะนะครับ เพราะว่า ธนูมันจะยิงเร็วนะครับ ยิงเร็วมันจะทำให้เราโอกาสเราไอ้นี่นะครับ ผ่านด่านไวขึ้นนะครับ
うむうむ、当然そうなるよな。
จะใช้ปืนก็ได้นะไม่ว่ากันนะไม่ห้ามนะ แล้วแต่เลยนะว่าใครจะใช้อะไรนะไม่ได้ห่วงนะ แต่ใครจะเล่นตามแบบผมนะ ตามผมไปเป๊ะก็อย่างนั้นนะครับผมใช้ธนูนะครับในการยิงนะสิ่งขวางนะครับ เพื่อที่จะผ่านนะครับ
くれるの？やっぱりあんたっていい人だな。
อันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาได้ครบ40อันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทางขวาสุดนะครับ มีนะครับ ต้องให้ลงพื้นที่ว่าง ต้องให้ลงพื้นที่ว่างพอดีนะครับ ถึงจะลงได้นะครับ นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เงียบมั่งเบามั่งก็ต้องขออภัยนะครับกะเสียงไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะบางอันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นนะครับ พื้นที่แผนที่มันไม่ขึ้นนะเราก็ต้องเก็บเอาเองนะครับ เราคุยกับตัววิ่งแล้วเราแข่งวิ่งแข่งไปแล้วนะ ผมการเรามาตรงนี้มากนะครับ ขาดอีก38อันนะครับ อ๋อ คาซีนนะ แอปเปิล อ๋อ คิ้วเหลือเกิน
やってやるぜ。
เดอะบอสนะครับ ช็อตตีไป ลงสกรรมบอสกันนะครับ ช็อตที ไปไม่ได้นะ ตายไปหนึ่งตัวแล้วนะ ฮิวนะฮิว คิดเดคิดเด ล้นล้นล้น ชนะแล้วนะครับ โอ้โหยังไม่จบง่ายๆ เลบอสมาทำไงต่อ อะไรอ่ะ อ๋อ มนุษย์ตัวจิ๋วมาช่วยเรานะ <laughs> โดนสอยนะครับ แฟรี่โดนสอยนะครับ เอาไงดีวะ ถ้ากดปล่อยแล้วมันจัดการนะ อ๋อเราฝันนะ เราบอกสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่มันเหมือน มันฝันหรืออะไรเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นี่ก็โดนลงโทษนะครับ <laughs> ก็จบแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีการเดียนนะครับ ยังไม่จบอีกเหรอ ผมยังไม่ได้กดเข้านะครับ ไปเข้าคาสซีนเองนะครับ เอ้ยไม่ได้กดเข้ามันกดมาทางนี้เองนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ